แข็งเลย
อืมเสียนห้อง
เซียนดิด ติดสายหน้า
เบ็ดมีแต่หลังงามๆสุดยอด
หลังงาม
มาตีนเฮ็ดเลยเบ็ด
ใช่คอยดูคอยดู วิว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  แกดู
ใส่รถ
สิทธิเอก
ใส่แม่มึง
เป็นคนเสียบเหงี่ย แหลมกล้องถ่ายภาพ เอกถอดภาพ
โอ้
แหลมคนภาพ
เงี้ยห้องมันตัวไง
โอ้หลอนทำหลอนเลยด้วยเนี่ย
ฮัลโหลมันละใส่ก่อนน้ำกินต้นอะไรเนี่ย
ใช่ปะ
ใส่หมดใส่หลายเนี่ย
อ๋อตะกแตนไหม เออกูเห็นเรามึงใจตะแตนกูบ่เนี่ย
นะปลาไม่กินแถวนี้หรอก
ดิดใส่เหงี่ยแหลมถอดหญ้าแหลมถอนหญ้าเลิศหน่อย
อืม
เฮ้ย เป็นไง
อ่า อืมอืมเดี๋ยว เรียบร้อย
บางอย่างเรียบร้อยวะ เป็นไงหลังข่อย
ร้อยร้อยร้อย
สองหลังกับสองหลังวะ
โอ้ยเห็นประมาณน้ำมูเลย
ใส่ของไหมอ่ะเด้
ปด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 
เอาน้ำไปเงินไปยังกินปลดได้ผู้ปลดไหม ปลดเลย
เอาปดปดทั้งโคกตัว
น้ำโขกตัว
ปดใส่คู่แหม
อันนี้ยามไป
เอามันสิรุดเลยเด้น่ะ
อันนี้ยามไปเนี่ย
โอ้ยมันปลดจะคู่นี่นะ
ก็เหลียมินเลย ไม่เห็นเหลียมินเดียวนึง
เดี๋ยวเร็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 ว คักเลยบาทนี่
เอา
เห็นเงี้ยเห็นเงี้ย
รถไปสีฟ้าออกรถเครื่องมาเป็นไงเด้อ
เฮ้ย ฝีมือฝีมือ โลเคิงโลเคิง โลเคิง
ตัว
โลเคิงโลเคิง ดูวิธีการปลดเบ็ดจากปากปลาข้าว มันกินลึกมากครับมันกินลึกมาก
เรียบร้อย
สองตัวแล้วครับ มาแค่สิบนาที
ได้ปะ
ดูวิธีการดึงเบ็ดนะครับปลาเนี่ยติดแล้ว
เรียบร้อย
คิดว่าไม่หลุดสามก็สี่โลครับ
ปอบแดกเลยได้ขี้เดียน
การ ดึงเบ็ด วิธีมันติด
สามโลซะ
สี่โลครึ่งครับ
เอ้ยไปอ่ะ
ประคอได้
โอ้ย โซ่ดูโซ่ดู โอ้ ว่ากีตาร์
นี่ครับ ปลาขอทวนใหญ่สุดแล้วครับเนี่ย
น้ำติดปอ
อืม
ก็อย่าง
อืมร้อยน้ำจิ้ม
เออปลาคอ
โอ้ยปลาคอใหญ่หรอกปอมือ
โอ้
ปลาลูกควักอยู่นี่นี่ดินี่แปลว่านี่ ตะมูปลาลูกควัก นี่ละรุ่นเนี่ยทอดเลย ดูครับดู ปลาขอเหมือนกัน
ใหญ่
ใหญ่มาก
ของหัวลำโพง
น้ำไหลน้ำไหล
บ่บ่บ่ป่าบ้อนป่าบ้อน
ปลาขึ้นไหลเลยปลานั่นเดือดถือข้างเลย
เดี๋ยวว่าเนี่ย
กันเนาะ
นั่น
เออจังสีลูกเป็นมันเลยเหรอ
มาว่ะ
โอ้มีป่าป่าแรงไปเนาะ
เบิ่งไปบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
นี่นั่นลูกพี่เด็ดนั่นสองหลังนึง
เดี๋ยวใจเย็น
หลังนั้นคือประเทียนกันนั่นสองหลังนั่นมันเทียนอยู่นั่นน่ะ
เออแม่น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 ไปเบิ่งด้วยน่ะ
น้ำไหลดิตัว
บ่แม่น น้ำไหลน้ำไหล
ปลาถ้าปลาตีเบ็ดมันสิดิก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 
โอ้ยนี่
โอ้ยเสียบลงมันก็ดิ้นรถเนาะ
ไอ้เป็นป่าถึงโอดังเอาดังว่าแม่ดังกัดดังเขียวเลย
กินยากมาก
ดึงยามาดึงมากยาได้ไหมยังปลายังเหมือน
ยังไง
เออลุกลุก
ปลาดุกป่ะ
เออ
เอา
ดึงงาขาดเลย
อันต้นเดียวนะ
ดึงยา
ดึงงาขาดได้ห่อ
มันของยาเนาะแหลมปลาดุกก็มันดีนะทอด
คักเลยมัน
มันแซ่บนี่แหละโอ้ยปลาน้ำมันปลายังเห็นนะ
ลุดจ้อย
หืม
ลุดจ้อย
โอ้ยปลาดุกใจว่างกัน
ปลากันแย่งปลาดุกไก่
โอ้บอกบอกเลย
อะไรแหลมตัวมันเจียว
ดูครับ นี่ครับ
ปลาดุกกันนะ
ใหญ่ที่สุดในห้วยทวนบ้านเรา
โอ้ยปลากระแยงว่าปลาดุกกว่ามึงเอ้ย
เข้าแล้ว
ที่ยามแล้วนึง
บ่แม่นบ่แม่นหลังหลังข้างหน้าเออแล้วเออนั่นละติดแล้ว
ที่ตายน้ำท่วม
ฮะ
น้ำไหลด้วยนะ
หัวไหลติดเทียมรถ
ป่ามันดีดอยู่ไหม
ถ้ามาน้ำไหลน้ำไหล
เรียบร้อย
ร้อยตาน้ำไหล น้ำมันไหล
เออ
ดึงบ้างอีกล้างนึงด้วยน่ะเออได้ลงไปเอาดึงบ้างรถน่ะ
อันนี้ปลาจิ้มเสียบบ่เนี่ยอันนี้
โอ้ยเสียผู้ขี่เลย